สวัสดีครับผมJOETHz ครับคลิปนี้ก็จะมาวิเคราะห์ราคาของเกม GTA ภาค 6 ว่าเขาจะขายราคาเท่าไหร่นะครับ วิเคราะห์อย่างละเอียดเลยนะ ส่วนใครที่คิดว่าราคาของเกม GTA 6 จะออกมาราคาเท่าไหร่เม้นบอกใต้คลิปกันได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาถกเถียงกันนะในคลิปนี้นะครับ และในคลิปนี้นะครับก็มีข่าวข้อมูลจากคุณสเตลเซลนิกด้วยเรื่องเกี่ยวกับราคานั่นเองครับ ก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมานั่นเองครับ ก็มีแหล่งอ้างอิงจากประธานบริษัท Take-Two เลยนะครับเนี่ยเชื่อถือได้เนาะสำหรับคนนี้นะครับ ไม่เชื่อคนนี้ไม่รู้จะเชื่อใครแล้วนะครับ ส่วนคนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มคลิปกันเลยนะ เรื่องของเรื่องครับก็คือมีแฟนเกมรายหนึ่งนะ เขา inbox ไปถามใน IG นะครับ ถ้า IG นี่เขาน่าจะเรียกว่าอีเจี๊ยบไม่ใช่แล้วนะครับ IG ถ้าเรา inbox ไปน่าจะหมายความว่าเป็น DM เนาะผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับเขาก็ทักไป 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกนะแฟนเกมมันก็ถามนะว่าเฮ้ยคุณเมื่อไหร่ GTA 6 จะประกาศสักทีนี่ผมกังวลมากเลยนะครับเนี่ยเขาก็ถามประมาณนี้นะแต่คุณสเตลเซลนิกก็ไม่ตอบนะครับ ก็คือทักไปถามสเตลเซลนิกคนนี้ก็คือประธานกรรมการบริหารของ Take-Two เลยนะครับ Take-Two ก็คือบริษัทพ่อของให้ไม่ใช่บริษัทแม่ของ Rockstar นั่นแหละนะครับ ที่ทำเกม GTA เนี่ยสำหรับข้อความแรกที่ทักไปก็ถามประมาณว่าคุณสเตลครับไอ้เกม GTA 6 นี่มันจะออกเมื่อไหร่ ผมจะแย่อยู่แล้วนะครับ รอคอยมันมานานแสนนานนะ ก็จะถามประมาณนี้นะ แต่ก็ไม่ได้รับการตอบจากคุณสเตลแต่อย่างใด ส่วนครั้งที่2ครับ ไอ้แฟนเกมคนนี้ก็ถามอีกครั้งหนึ่งครับว่าสวัสดีครับคุณสเตล ราคาของเกม GTA 6 ถ้ามันออกมามันแพงมากเกินไป มันอาจจะทำให้กำไรในวันแรกของคุณมันลดหายไปเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าราคามันค่อนข้างที่จะถูกหรือว่าราคาพอจะรับได้เนี่ยวันแรกคุณอาจจะได้กำไรถึง 3,000 ล้านเลยนะครับในการเปิดตัวเนี่ย และแกก็ตอบเฉยเลยนะครับ แกก็ตอบว่าเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบการกำหนดราคาของเราหรอกนะ ก็อาจจะหมายความว่าราคานี่อาจจะอยู่ในเรททั่วไปพูดง่ายๆแล้วก็คือถ้าเกมของ Rockstar ออกมาราคาประมาณเท่าไหร่ ราคาของเกม GTA 6 นี่ก็น่าจะไม่โดดไปมากกว่านั้นนั่นเองครับ และต่อไปเดี๋ยวเรามาอ้างอิงราคากันนะว่าเกมที่ออกมาก่อนหน้านี้ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ก็จะยกมา 2 ค่ายแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นค่ายของ Rockstar Game เองเลยเนาะและอีกค่ายหนึ่งครับก็เป็นทาง PlayStation เลยนะครับ ที่เอามาลงในเกม Steam นะ รู้สึกว่าเกมพวกนี้มันก็เป็นเกมท็อประดับโลกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคากันว่าจะเท่าไหร่นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Rockstar Game กันก่อนเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ Red Dead ภาค 2 เนาะที่ออกมานะครับ ราคาก็อยู่ที่ 1,599 บาทนะครับราคาตีง่ายๆเลยก็คือ 1,600 เนาะไอตัวนี้นะครับ ก็ น่าจะราคาใกล้ๆเคียงกับตัวนี้แหละนะครับ ส่วนภาค 5 นี้ราคาจากที่ผมไปดูนะครับ มันออกมานานแล้วใช่ไหม แต่ว่ามันออกมา 10 กว่าปีแล้วเนาะ 10 ปีเนี่ย10 ปีพอดีนะครับสำหรับไอ้ตัวนี้ครับผมไปค้นหาข้อมูลแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะราคาอยู่ที่ 1,499 หรือว่า 1,500 นั่นเองครับ ตั้งแต่ 10 ปีก่อนนะทุกคน แต่ตอนนี้ก็ลดแล้วลดอีกนะครับ เหลือ 300 กว่าบาทนะครับ ถ้าใครไม่มีถือว่าพลาดอย่างแรงในชีวิตเลยก็ว่าได้นะ ถ้ายังไม่เคยเล่นตัวนี้เนาะ ส่วนถ้าเป็นอันอื่นนะ ก็หมดแล้วเนาะ ก็เป็นราคาทั่วไปนะครับ นี่ก็ไม่แพงนะ ถ้าสูสีหรือว่าแพงที่สุดตอนนี้ที่เขาวางจำหน่ายอยู่ใน Steam เนาะ ก็มีแค่ Red Dead เนาะ 1,599 เองนะครับ นี่แสดงว่า GTA 6 นี่น่าจะไม่เกิน 2,000 อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็มีอีกเกมหนึ่งครับที่ออกมาล่าสุดของล่าสุดเลยเนาะ ทุกคนน่าจะจำได้นะครับ ในช่องก็เล่นไปแล้วทั้ง 3 ภาคก็คือ GTA The Trilogy นั่นเองครับ และราคาที่ออกมาตอนนั้นนะครับ ที่ผมซื้อเลยนะ ราคาอยู่ที่ 1,890 บาทนะครับ นี่ราคานี้เลยนะ ถ้าไปซื้อที่ไอ Social Club เนาะ ถ้ามาลง Steam น่าจะถูกลงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็มีลดราคา 50% ด้วยเนาะ ตอนนี้เหลือ 700 กว่าบาทด้วยนะครับ แสดงว่าราคาไอ้ตัวนั้นก็น่าจะโหดสุดแล้วใช่ไหม 1,890 เนี่ย และถ้าภาค 6 ออกมาผมคิดว่าน่าจะไม่เกินนี้เนาะ หรือว่าถ้าโหดสุดๆนะ ก็คือในไอ้ Red Dead เนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดู Red Dead นี่มันจะมีไอ้ตัว Ultimate อยู่นะ นี่ตัว Ultimate นี่ก็คือได้ชุดยูนิฟอร์มเฮ้ยชุดยูนิฟอร์ม แล้วก็พวกธีมต่างๆนะครับ ของพิเศษนะ มันก็ 2,490 นะ อันนี้มันได้ของเพิ่มเติมมานะ เขาอาจจะเปิดขายตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เลยก็ได้นะครับ อาจเป็นไปได้ว่าราคาของภาค 6 นี่อาจจะอยู่ที่ 1,800 นะ คิดดูนะ เพราะว่าไอ้ Trilogy 1,800 ใช่ไหม ไอ้นี่ก็น่าจะ 1,899 อะไรอย่างงี้นะ หรือว่า 90 นะครับ ส่วนไอ้ตัว Ultimate หรือว่าตัวที่อาจจะพิเศษหน่อยนะ ก็อาจจะขายอยู่ไม่เกิน 2,500 นะครับ 2,500 นี่ก็โหดเกินไปแล้วนะครับ พี่อะไรอย่างงี้นะสำหรับภาค 6 เนี่ย ผมคิดว่าราคาไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ ขนาด Red Dead นี่เป็นตัว Ultimate นะ ยังขายราคานี้นะครับ ตัวธรรมดาของ GTA ภาค 6 น่าจะไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ ทุกคน คิดว่าวิเคราะห์กันนะ ส่วนคนที่คิดว่ามันราคาประมาณเท่าไหร่ก็มิ้นบอกใต้คลิปได้นะครับ เรามาถกเถียงกันในคลิปนี้นะครับ ส่วนอีกค่ายหนึ่งก็จะเป็น PlayStation เนาะ นี่เขาบอกว่าเกม Exclusive นะครับ บ้าจริงไม่ใช่แล้วนะเนี่ย เอามาทั้งหมดเลยเนี่ย <laughs> Exclusive ที่ไหนครับพี่โธ่โม้ชัดๆเลย นี่ไง ก็มีหลายเกมนะครับ นี่อย่างเช่นเกมนี้เลยเกมดังๆ เอาเกมดังๆดีกว่าเนาะ ก็จะเป็น Last of Us เนาะ The Last of Us นะครับ 1,690 นี่ไง ก็ราคา rate นี้หมดเลยนะครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่งครับ เกม of the Year เลยเนาะ ก็จะเป็น Spider-Man Remaster เลยนะครับ ภาพสวยสุดจัดนะครับ เกมนี้ก็ 1,690 ทุกคนดู ถ้าใครยังไม่เคยเล่นเกมนี้ผมบอกเลยว่าโคตรพลาดนะครับ เพราะว่าเกมนี้ทำโคตรดีเลยนะครับ เล่นแบบเพลินๆเนาะเป็นเกม GTA ใช้เส้นใหญ่เนาะประมาณนั้น <laughs> โลกเปิด แล้วก็อีกเกมหนึ่งครับนี่เกมระดับตำนานเลยก็ว่าได้นะครับ 1,290 ดูดิ ราคามันก็ไม่โดดขนาดนี้นะครับ แสดงว่าภาค 6 นี้ ผมคิดว่าถ้าขาย 1,890 นี้ก็ไม่เสียหายเนาะแพงกว่าไอ้พวกสไปเดอร์แมนนี้ 200 เนาะ678 เนาะประมาณนั้นนะครับ คิดว่าถ้าให้ฟันธงนะอยากจะลองฟันธงดูนะ <laughs> ลองมาดูเกมเปิดจะราคาเท่าไหร่นะครับ คิดว่าไอ้GTA 6 นี่น่าจะเปิดตัวในราคา 1,890 ผมคิดว่าน่าจะราคานี้นะครับคงไม่เกิน 2,000 นะ ถ้าเกิน 2,000 นี่ก็ซื้อเหมือนเดิม <laughs> เนาะใช่ไหม ถ้าเกิน 2,000 ก็ซื้อเหมือนเดิมแหละผมว่าอย่างนั้นนะครับ ทุกคนก็เตรียมเงินไว้แล้วกันนะ ผมคิดว่าไม่เกิน 2,500 เนาะแล้วก็น่าจะสตาร์ทอยู่ที่ 1,800 ขึ้นไปนะครับสำหรับไอ้ภาค 6 นี้นั่นเองครับนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็เม้นบอกใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนแล้วกันนะที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับ สวัสดีครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปออกมาเยอะๆ ก็ฝากโดเนทที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม